มาแล้ว ภาพโปสเตอร์เกมรักทรยศ แอนอนันดา ฟาดฟันเคมีดีงาม เคาะตัวละครชัดเจนแล้ว สำหรับผลงานการรีเมคของช่องสาม จากต้นฉบับซีรีส์เรื่อง ด็อกเตอร์ ฟอสเตอร์ ที่นำมาสร้างเป็นเวอร์ชั่นของไทย โดยได้สามนักแสดงดังอย่าง อนันดา เอเวอร์ริ่งแฮม แอนทองประสม แพทริเซียกู๊ด แน่นอนว่าหลังจากที่ประกาศออกมา ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่แตกต่างกันออกไปมีทั้งคนเห็นด้วย และไม่เห็นด้วย แต่ล่าสุดช่องสาม ได้ปล่อยภาพโปสเตอร์ออกมาให้ชม เป็นน้ำจิ้มเล็กน้อย พร้อมชื่อเรื่องว่า เกมรักทรยศ ชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบของหมอเจนต้องพังทลายลง เมื่อพบว่าอทินสามีของเธอนอกใจ ท่ามกลางคนรอบกาย ที่ต่างรู้เห็นเป็นใจกับเรื่องนี้ จุดเริ่มต้น เกมรักทรยศจึงเริ่มขึ้น เปิดตัว Official Poster เวอร์ชั่นแรก กับซีรีส์ที่ทุกคนรอคอย เกมรักทรยศ The Betrayal ผลงานรีเมคจากซีรีส์ชื่อดังของประเทศอังกฤษ ด็อกเตอร์ ฟอสเตอร์ ที่กวาดรางวัลและได้รับความนิยมอย่างมากมายมาแล้วทั่วโลก หรือถ้าคอซีรีส์เกาหลีคุ้นเคยกันดีก็คือ ซีรีส์ A World of Married Couple